ครับ สวัสดีครับ ยามเช้าครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกครับ มื้อนี้ก็มายามอีแอบครับ ใส่อีแอบ ใส่กบครับ ก็ใส่บ่หลายหลังดอกครับ นี่ในบวกนี่ ในป่าเขานี่ครับพี่น้อง หกเจ็ดหลังแล้วครับ จะมีกบเข้าบ่ครับ ไปลุ้นนำกันครับ ก็ไปลุ้นเบิ่งหลังแรกเลยครับ หลังแรกก็ใส่นี่ครับ บ่เห็นถืกเลยเนาะ บ่ถืกครับนี่ มีแต่เหยื่ออยู่ครับ ปลาเข็งน้อยครับ นี่เมื่อบ่ถืกก็เอาไปเลี้ยงไว้ครับ เลี้ยงไว้ใส่อีกก็ได้ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาใส่ในนี่แหละครับ ป่าผักบุ้งนี่ครับ <coughs> แต่ผักบุ้งนี่คือจะมันหนาแฮงครับ มันฮกครับ กบอาจสิบ่ค่อยอยู่ดอกว่าครับ นี่ก็มาเบิ่งหลังนี้อีกครับ อะไรคือจะเงียบ มีแต่เงียบเงียบแท้เนาะพี่น้อง โอ้ หลังนี้สงสัยสิถืกอยู่ว่านะครับ แนมไปเห็นดำๆ อยู่ครับ แต่มีแต่กบน้อยแล้วครับ นี่ครับ โอ้ กินเหยื่ออิ่มกันบ่ติ้งคิงเลยครับ ครับ มาแล้วครับ ตัวหนึ่งครับ พยายามอีกต่อไปครับ ครับ มาเบิ่งหลังนี้อีกครับ ครับ หลังนี้ก็เห็นอยู่ครับ ดำๆ กบ โอ้ย มีแต่กบน้อยครับ มีแต่ลูกกบตัวนี้ครับ ครับ ก็มาแล้วอีกตัวหนึ่งครับ มีแต่กบน้อย ครับ ไปลุ้นต่ออีกครับ หลังนี้คือบ่ คือบ่เห็นมีฮอยหยังหน่อย นี่ครับ โอ้ ครับ เห็น ถืกแล้วครับ เห็นแล้ว เห็นแล้วครับ คือดำคือมือข้างในนี่ครับพี่น้อง ครับ เพิ่นกินเหยื่ออิ่มเด้ครับนี่ ติ่งคิงเลยครับ นี่ครับ โอ้ บ่ติ่งเลยครับพี่น้อง กินเหยื่ออิ่ม เหยื่อปลาเข็งครับ เต็มท้องเนี่ยเลยครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นตัวที่สามนะครับ ไปลุ้นต่ออีกครับพี่น้อง ขึ้นมาทางทุ่งนาเนี่ยครับ นี่หลังนี้ครับ หลังนี้ใส่กางแป้นเลยครับ สิมีกบมาบ่ครับ เข้าบ่ ยังแนมบ่เห็นครับ โอ้ ครับ ถืกตัวนี้ครับ สองตัวตัวนี้ครับพี่น้อง นี่ ถืกสองตัวครับ โอ้ นี่กบน้อยครับ สองตัวครับหลังนี้ครับ ครับ มาเบิ่งหลังนี้อีกครับ <coughs> นี่เป็นหลังสุดท้ายแล้ว บ่แม่นครับ โอ้ นี่ครับ แนมไปก็เห็นเลยครับ ดำๆ อยู่ในรอบนี่ครับ ครับ นี่ ดำๆ อยู่ในแอบครับ โอ้ กินเหยื่ออิ่มครับ ท้องป่องเลยครับ นี่ ครับ ครับพี่น้อง เป็นตัวที่เท่าใดบุนี่ ห้าที่หกแล้วว่านี่ครับ สิพาพี่น้องไปลุ้นต่ออีกครับ ยังบ่ทันหมดครับ อยู่ทางพุ้น ป่าอ้อยครับ ครับ มาเบิ่งหลังนี้อีกครับ หลังนี้เงียบครับ บ่ถืกแล้วครับ บ่ถืกครับ ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ยามรอบกันแล้วล่ะครับ ยามอีแอบครับ กบครับนี่ นี่ก็ได้จักโตนี่พี่น้อง เดี๋ยวสินับให้พี่น้องเบิ่งก่อนครับ หนึ่ง อันนี้หนึ่งโตล่ะครับ สวยงาม อันนี้หลังนี้ถืกสองโตครับ มีแต่กบวัยรุ่นนะครับ สาม นี่ก็ตัวหนึ่งอีกครับ สี่ นี่ก็ตัวหนึ่งอีกครับ ห้า หลังนี้ โอ้ หลังนี้กบน้อย <laughs> ครับ น้อยๆ ครับนี่ ได้ห้าหกตัวครับพี่น้อง ได้หกตัวครับ แต่ได้บ่หลายแล้ว มีแต่กบน้อยครับ ส่ำนี้ก็พอออมอยู่ครับนี่ พอแล้วเซาแล้วครับน้อง สำหรับมื้อนี้ก็ พี่น้องเบิ่งแล้วกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ